ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่างให้หัวข้อธรรมะ แก่พวกเราทั้งหลายมา ในเรื่องความยึดติด พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรมมา แก่เราทั้งหลายดังนี้ว่า พระยาธรรมเอ๋ย ความยึดติดนั้น เป็นเหตุ และเป็นสิ่ง ที่สร้างความทุกข์ ความร้อนใจ ให้แก่ดวงจิต ให้แก่สัตว์โลก เยอะแยะมากมาย เช่นเดียวกัน พระยาธรรมเอ๋ย เธอจงนำธรรมนี้ ไป เพื่อเผยแผ่ ให้แก่ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ให้ได้ฟังกัน เพื่อเตือนจิตเตือนใจ ของแต่ละบุคคลว่าการที่เรานั้น ยึดติด กับสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่ นั้น จนมากเกินไป หรือ ยึดติด ว่าเป็นเราเป็นของเรา จนไม่ยอมปล่อยวาง ไม่ยอมปล่อย ให้เป็นไปตามกฎ ของธรรมชาติ ปล่อยให้มันวนเวียนไป ตามเวลาของมัน นั้น สร้างความทุกข์ให้แก่เราได้ เยอะแยะมากมาย พระยาธรรมเอ๋ย เธอจงแสดงธรรมแก่เขาเหล่านั้น ดังนี้เถิดว่า ลูกทั้งหลาย แม้กระทั่งร่างกายของเรานี้ เรา ก็ยังไม่สามารถ ที่จะหยุด ให้มันเป็นเหมือนเดิม คงที่ อยู่อย่างเดิม ได้ตลอดเวลา เมื่อครั้งตอนที่เราเกิดมา เรานั้นก็ตัวเล็กๆ ตัวแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง เมื่อการเวลาผ่านไป เราก็โตขึ้นโตขึ้น หากว่าเรานั้น อยากจะเร่ง ให้มันโตไวๆ ให้มันสามขวบ เท่ากับสิบห้าปีเป็นสาวเป็นหนุ่มแล้วนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ ทุกอย่าง ก็ต้องเป็นไปตามเวลา แล้วเมื่อเราเติบโตขึ้นมา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วเว้นเวลา วันเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนอายุไขของเรานั้น สามสิบปีเข้าไป สี่สิบปีเข้าไป ห้าสิบปีเข้าไป เรา ก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นทุกวันทุกวัน หนัง ของเรา ที่ว่าสวยงาม ตั้งแต่เล็กๆ โตเป็นสาว และบัดนี้ก็ได้แก่แล้ว เหี่ยวแล้ว ยานแล้ว บัดนี้ ก็มีแต่ความไม่สวยไม่งามแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย แม้กระทั่งร่างกายของเรานั้น เรา ก็ยังหยุดมันไม่ได้ ให้มันเป็นอย่างที่เรานั้น คิด เป็นอย่างที่เรานั้น สั่งให้มันหยุด สั่งให้มันเป็น สั่งให้มันสวยตลอดเวลา สั่งให้มันสาวตลอดเวลา นั้นเราก็ยังสั่งมันไม่ได้ แล้วลูกจะยึดติด กับสิ่งของอย่างอื่นไปเพื่ออะไร ยึดติดว่า เงินนี้ฉันได้มาแล้วนะ มันต้องอยู่กับฉัน ฉันจะเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้ เพื่อสิ่งนั้น เพื่อสิ่งนี้ ถึงแม้ว่าลูกจะเก็บมันไว้ เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ที่มันต้องมีเหตุต้องใช้ต้องเอาออกมาเพื่อทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ลูกก็ต้องเอามันออกมาอยู่ดี ถึงแม้ว่าลูกนั้น จะยึดติดเอาไว้ว่า คนนี้เป็นพ่อของฉันนะ คนนี้เป็นแม่ของฉันนะ ห้ามแก่ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตาย ลูกก็ห้ามอะไรมันไม่ได้ อย่าไปยึดติดกับมันเลยลูกเอ๋ย เพราะมัน เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น เมื่อถึงเหตุ ถึงปัจจัย ที่มันควรจะเป็นไปตามกาลเวลาของมัน มันก็ย่อมเป็นไปเช่นนั้น แล้วลูกจะยึดติดว่ามันเป็นของลูก ต้องมันอยู่อย่างนั้น ต้องเป็นอย่างนั้น ต้องไม่สลายและหายไป เพื่อสิ่งใดกันเล่า และก็เช่นเดียวกันลูกเอ๋ย หากว่าลูกจะยึดติดใครคนใดคนหนึ่ง มาเป็นสามีบ้าง แฟนบ้าง เพื่อนบ้าง ว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้น เขาจะต้องเป็นอย่างนี้ ลูกเอ๋ย ลูกยึดติดเขามาเป็นของลูก มาเป็น ตามที่ใจของลูกคิด แล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะลูกเอ๋ย ยึดติดไป ก็เท่านั้นเอง เมื่อครั้ง เราเด็กๆ เราก็ยึดติด กับบ้านของเราว่า ฉันจะอยู่ที่บ้านของฉันตลอดไป จะไม่ไปไหน ยึดติดกับบิดามารดา ต้องนอนกับแม่ทุกคืน ถ้าไม่นอนกับแม่นอนไม่หลับ ต้องนอนกับยาย ต้องนอนกับพ่อบ้าง คนนั้นบ้าง คนนี้บ้าง ที่เราติดเขา แต่พอโตมา เราก็ยังเปลี่ยนแปลงไปเลยลูกเอ๋ย เราก็ยังเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่อยากนอนกับผู้ใหญ่ละ อยากจะเป็นส่วนตัว อยากนอนคนเดียว เพื่อที่จะได้มีอะไรเป็นส่วนตัว แล้วลูกก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงในตนเอง แล้วคนอื่นล่ะลูก เขาก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเรา เขาคบเราไปสักพักหนึ่ง นานๆไป เขาก็ต้องมีการ เบื่อบ้าง หรือว่า ต้องมีเหตุต้องจากต้องแยกไปตามกาลเวลา บางครั้งเขาก็ยังรักเราอยู่ เหมือนที่เรายังรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องของเรา แต่ว่าเราโตแล้ว เราก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นตามกรรมลิขิตฟ้าลิขิตที่เรานั้นต้องเป็นไป ก็ยังต้องไปเรียนหนังสือไกลๆแยกไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ เพื่อทำหน้าที่ของเรา แล้วเพื่อนของเราแล้วลูก เขาก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราจะรักกันขนาดไหน เขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับเรา หรือว่าเป็นเพื่อนที่ดีกับเราเสมอไป แล้ว ก็ลองไปทวนดูถึง บุคคลที่เรารัก เราคิดว่าเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นสามีภรรยา เป็นลูก จะเป็นใครก็ดี ที่เรานั้นเติบใหญ่ขึ้นมา จะต้องพบกับผู้ชายหลายๆคน พบกับผู้หญิงหลายๆคน มากหน้าหลายตา ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อเราเจอคนนี้ เราก็ยึดติดเอาไว้ว่า เป็นของเรา เป็นแฟนของฉันนะ เขาจะไม่ไปไหนแล้วนะ เขาจะไม่รักใครนอกจากฉันแล้วนะ แล้วเราก็คิดเอาเอง นึกเอาเอง แล้วก็มายึดติดเขาเอาไว้ ว่าเขาเป็นของเรา เขานั้นรักเรา แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งขึ้นมา ทุกอย่างก็ฝืนความจริงไปไม่ได้อีก ฝืนธรรมชาติไปไม่ได้อีก เรานั้นคิดเอาเองยึดติดมาเป็นของเราเอง ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นอย่างนี้ เมื่อถึงเวลาที่มันต้องพลัดพรากแล้วก็ต้องจากกันไป ตามกาลเวลา มันก็ทำให้เราเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ร้องห่มร้องไห้ ไม่จบไม่สิ้น พอเวลา ที่เราเสียใจร้องห่มร้องไห้นั้น เราก็รู้สึกว่า มืดฟ้ามัวดิน โอ้ยไม่มีอะไรที่จะผ่านไปได้แล้ว ช่วงเวลาช่วงนี้มันเจ็บปวดเหลือเกิน แต่แล้วเวลาผ่านไป เราก็ลืมมันแล้ว ลืมความเจ็บปวดนั้นไปจนได้ และเราก็ไปเริ่มต้นใหม่ ไปเจอกับเพื่อนใหม่ๆ แฟนใหม่ๆ คนที่รู้จักใหม่ๆอีก เมื่อเราไปเจอกับคนใหม่ ก็มีการเริ่มต้นใหม่ พอเริ่มต้นใหม่ เราก็ยึดติดกับสิ่งที่เริ่มใหม่อีกแล้ว แล้วก็เป็นทุกข์อยู่อย่างเดิม เมื่อถึงเวลาที่ต้องพลัดพรากและต้องจากกัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย อย่าว่าแต่ที่เป็นแฟน ที่แค่คบหาดูใจกันรักกันเลยลูก แม้กระทั่ง คนที่แต่งงานกันแล้ว มีลูกด้วยกันแล้ว และอยู่ด้วยกันแล้ว นั้น เมื่อถึงเวลา หากต้องพลัดพรากต้องจากกันแล้ว มันก็ยังต้องมีเหตุ ให้ต้องพลัดพราก ต้องจากกันไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็เหตุหนึ่ง มันก็ต้องจากกันไป หากว่าเรายึดติดมากว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อก่อนฉันเคยสุขแบบนี้ เคยอยู่ด้วยกันแบบนี้ เธอเคยดีกับฉันอย่างนั้นอย่างนี้ เธอก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราไปยึดติดไว้เช่นนี้ เราก็เป็นทุกข์และก็เจ็บปวดอยู่เปล่าๆ ลูกเอ๋ย ลองทวนดูเถิดว่า แม้กระทั่งเหล่านี้ เมื่อวันเวลาผ่านไป เราก็ยังเปลี่ยนแปลงไป ได้เช่นเดียวกัน คนบางคน เราเคยรักเคยผูกพันกับเขามาก เมื่อถึงเวลา เราก็ยังเปลี่ยนแปลงไป จากที่เคยผูกพันกับแม่บ้างกับยายบ้างกับพ่อบ้าง เมื่อเราโตเราก็ยังเลิก เลิกที่จะมาผูกพันคลุกคลีอยู่ร่วม เราก็ยังมีเวลาส่วนตัว ไปคลุกคลีอยู่แต่กับเพื่อนบ้างแฟนบ้าง เมื่อถึงเวลา เราเจอผู้ชายคนหนึ่งหรือว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เราว่ารักมากรักนักรักหนา พอวันเวลาผ่านไป เราก็ยังรู้สึกเบื่อบ้าง รู้สึกทุกข์บ้าง อยากจะไปให้ไกลๆจากเขาบ้าง อยากจะเลิกลาบ้าง เจอกับคนใหม่บ้าง แม้ตัวของเราเองนั้น ก็ยังไม่เห็นจะคงที่และเสมอต้นเสมอปลายเลยลูกเอ๋ย มันก็ยังต้องปรับเปลี่ยน หมุนเวียนไปตามธรรมดา ตามธรรมชาติของมัน แล้วเราจะยึดติดเอาไว้เพื่อสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นลูกของเราเอง ที่เราคลอดออกมา เกิดมาเลี้ยงดูด้วยตนเอง เลี้ยงจนโต แต่เมื่อครั้งเขาโตแล้ว เขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วเราจะยึดติดเอาไว้เพื่อสิ่งใด ตอนเล็กๆ เราไปไหนก็ต้องอุ้มเขาไป พาเขาไป ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำ พอเขาโตหน่อย เราไปไหน เขาก็เริ่มดูแลตัวเองได้บ้างแล้ว พอโตอีกหน่อยหนึ่ง เขาก็ต้องมีชีวิตที่ต้องแข่งขันเรียนรู้ของเขา พอโตมาเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยรุ่น เราก็แบกเขาไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว อุ้มไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว เขาไปไหนเราจะตามเขาไปเหมือนเดิม ก็ไม่ได้แล้ว หงุดหงิดใส่เรา บางทีพอเราไปไหนจะพาไปด้วย ก็ไม่ยอมไปกับเรา นั่นแหละลูกเอ๋ย สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น ก็คือความไม่เที่ยงของมัน แล้วลูกจะยึดติดอะไรไว้ว่าเป็นของลูกล่ะลูกเอ๋ย แม้กระทั่ง เลือดที่เป็นสายเลือดของกันและกัน ที่กำเนิดก่อเกิดเลี้ยงดูกันมา ก็ยังไม่สามารถที่จะลั้นเอาไว้ฉุดเอาไว้ได้เลย แล้วลูกเอ๋ย แม้กระทั่งร่างกายของเรานี้ เราก็ยังไม่สามารถที่จะสั่งมันฉุดมันดึงเอาไว้ให้เหมือนเดิมนั้นได้เลย แล้วนับภาษาอะไรกัน เข้าของทรัพย์สินเงินทองบ้านรถ สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นแหละลูก ที่เป็นองค์ประกอบเพียงภายนอก ที่มันนั้นสักว่ามีสักว่าเป็น เราซื้อรถมาคันใหม่คันหนึ่ง เราจะเหนื่อยหาเงินไปจ่ายมากขนาดไหน หาเงินได้มา เงินนั้นก็ต้องไปจ่าย มันก็ต้องหายไป แล้วลูก หากว่าลูกยึดติดอยู่กับเงินก้อนนั้น ลูกก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์มากเลย ที่ต้องเอาไปจ่าย แล้วก็ต้องไปขวนขวายหามา เมื่อลูกจ่ายรถคันนั้นไปแล้ว ลูกก็ไปยึดติดว่ามันเป็นของลูกนะ มันต้องไม่พัง มันต้องไม่เสีย มันต้องสวยตลอด คิดไปเองทั้งนั้นเลยลูกเอ๋ย แม้กระทั่งตัวของลูกนี้ ก็ยังต้องโตต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เข้าของทรัพย์สินต่างๆทั้งหลายนั้น เขาก็มีอายุไขของเขา มีการเสียตามกาลเวลาและการใช้งาน พอลูกเห็นมันเสียหน่อยนึง ลูกก็เป็นทุกข์ร้อนรุ่มจิตใจ แต่ลูกเอ๋ย ถึงแม้จะยึดติดอย่างนั้นว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่หากถึงเวลาของมัน มันก็ต้องผุพังไป เป็นธรรมดาของมัน แล้วลูกจะยึดติดไว้เพื่อสิ่งใด และก็เช่นเดียวกัน หากว่าลูกนั้นมีเงินเยอะมากขึ้น ลูกก็จะได้อยากได้คันใหม่รุ่นใหม่ ที่มันสวยกว่านี้ ที่มันดีกว่านี้ ยี่ห้อที่มันดังกว่านี้ เป็นอย่างนั้นไปอีก เมื่อได้คันใหม่มา คันใหม่แล้วคันใหม่เล่า คันเก่ามันก็ดูไม่สวยไม่งาม จืดจางไป เป็นเช่นนั้นแหละลูก แม้กระทั่งตัวเรานี้ มันก็ยังยึดติดอะไรกับมันไม่ได้ มันก็ยังต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป ตามกาลเวลาของมัน บ้านที่เราเกิดมาเป็นแบบนี้ พอเราโตขึ้นมา เราก็ต้องหาเงินใหม่ พ่อแม่ก็ต้องหาเงินใหม่ มาปรับเปลี่ยน เติมแต่งต่อเติมให้มันใหม่ ให้มันแก้ไข ให้มันต่างไปจากเดิม มันก็ยังเปลี่ยนแปลงไป และอีกหน่อย ถ้าเราโตขึ้นมา มีครอบครัวขึ้นมา เราก็ต้องไปซื้อบ้านหลังใหม่ สร้างบ้านหลังใหม่ ปรับเปลี่ยนไป ไปรู้จักคนใหม่ๆ พอแก่แล้ว จะตายแล้ว ก็มีลูก มีหลาน มีเหลนออกมาเยอะแยะมากมาย ที่เราไม่เคยเห็นหน้าบ้าง เคย คุ้นเคยกับเขาบ้าง เขาก็เกิดมาใหม่เยอะแยะมากมาย เราก็แก่ทรุดโทรมลงไป เราก็เหนื่อยก็ล้า แล้วก็จะตายจากไป มันก็เป็นเช่นนั้นแหละลูกเอ๋ย เพราะฉะนั้นการที่ลูกนั้นไปยึดติดเอาสิ่งใดสักสิ่งหนึ่ง หรือว่าอะไรต่อมิอะไรมาเป็นของลูกนั้น มันก็สร้างแต่ความทุกข์ ความร้อนใจให้แก่ลูกตลอดชีวิตเลย ตอนเล็กๆก็ยึดติดพ่อแม่ แล้วก็เป็นทุกข์โตมายึดติดเข้าของทรัพย์สินเงินทอง ยึดติดสามีภรรยาลูก เป็นอยู่อย่างนั้นนะลูกเอ๋ย ตลอดชีวิต ลูกก็หาความสุขไม่เจอเลย สรรพสิ่ง บนโลกนี้ที่มันเกิดขึ้นมานั้น เมื่อถึงเวลาที่มันจะเกิด มันก็จะเกิดตามเหตุตามปัจจัยของมัน เมื่อมันจะดับ มันก็ดับตามกาลเวลาของมัน เป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น แล้วลูกจะไปยึดติดมันเอาไว้ ทำไมล่ะลูก เพื่อให้ลูกนั้นก่อเกิดแต่ความทุกข์ไปเปล่าๆ เสียเวลาเปล่าๆ จงรู้จักการปล่อยวาง ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเถิด อย่ายึดติดกับมันจนสร้างความทุกข์ให้แก่ลูกตลอดชีวิตเลย จงกระทำเช่นนี้อย่างนี้กันเถิด ขอให้ลูกทุกคนนั้นจงได้รับพุทธบารมีความเมตตา รู้จักการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ แม้กระทั่งตัวของลูกเองนั้น ทุกๆคนเถิด สาธุ